สบายดีสบายดีสบายดีทุกคนเด้อ มาเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้องนี่ข้าวแลงเนาะ นี่ข้าวแลง อาหารลาวก็บ่มีหยังหลายเด้อ ตำบักหุ่งข้าวปุ้นแล้วก็มีนี่ลวกผักกาดเนาะ อืม เลิกงานมาอยู่ต่างประเทศเนาะก็ กินแบบนี้เนาะ ให้มันส่วงให้มันมีแฮง หมากหุ่งซื้อมาแต่โดนละ ก็เลยแบบอืมหือ วันพรุ่งนี้วันพักผ่อนนะคะก็กินอาหารที่มันแบบเผ็ดๆน้อยหนึ่งได้ <laughs> ถ้ากินอาหารเผ็ดแล้วไปทำงานนี่คือแบบเออ ท้องมันจะไม่ค่อยจะอยู่เนาะ มันจะเข้าห้องน้ำตลอด อืมอืม ครับ อืม ผักกาดนะ ตำบักหุ่ง ข้าวปุ้น อันนี้คือแซลมอนนะ fresh salmon อันนี้เขาเรียกว่า pork cracker cracker คืออะไรใช่ไหมคือแบบ แบบนี้นะคะ แบบกรอบๆกรุบๆ มามามากินนำกันนะคะ This is my dinner Lao food Lao style ด้วยนะเนี่ย <laughs> Lao style ก็ จะ ใช้มือนะคะทุกคนใช่ไหม อืม Asian food pawpaw salad ตำมะคุงดีๆนี่เอง เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆเนาะ <laughs> กินเผ็ดๆมันจึงส่วง ผักกาดนี้ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรเนาะ ซัมซอยหรือเปล่า มันก็เอาบะเอาก้านมันมาลวกเนาะ แล้วก็เอาใบมันก็กินสด มันก็จะออกแบบ ผักกาดหืนๆนิดหนึ่ง <laughs> เอาความหืนเข้า ข้าวปุ้นนี่แทนข้าวได้เลยนะ ข้าวเหนียว เพราะว่าข้าวปุ้นมาเฮ็ดมาจากข้าวเหนียว ถ้าตำบักหุ่งอยากให้แซ่บ กินกับอ่า ผักโหระพาหมากกระถินแล้วก็ อ่า หมากกระเทียมงิ้มน้อยๆนะมันหอม กินไปคุยไปนะคะทุกคนคุยกับใครใช่ไหม คุยผู้เดียวในโทรศัพท์เนี่ย <laughs> บางทีคนที่บ้านไม่เข้าใจ ถามว่าเข้าใจไหมเขาเข้าใจอยู่นะคะ แต่เขาว่าเรานะจะเป็นบ้าไปแล้ว ทำเงอะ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 คนเดียวเว้าอยู่ผู้เดียว บางทีเขาก็ส่ายหัวนะ บางทีเขาก็เอามือแบบอ๋อ ถึงไปได้ที่สิหยุดสิเซาไหม เขาย่านถ้าเป็นบ้าหลายกว่านี้ <laughs> ตำไม่ได้มากมายหลากหลายอย่างดอก น้อยหนึ่งนะคะทุกคน ตำบักหุ่งน้อยหนึ่ง แต่ข้าวปุ้นมันหลาย มันก็คือแบบ <coughs> จานใหญ่เนาะ ตำบักหุ่งตำแบบเอาเจาะเนาะ ถ้าตำกินแบบนี้ ถ้าวันเขาทำงาน ถ้าวันพรุ่งนี้ทำงานบ่กินเด้พี่น้อง บ่กินนะ ปึงสิบ่กินเด้ เพราะว่าเวลาทำงานแล้วมันสิเข้าห้องน้ำดุ วันพรุ่งนี้ไม่ได้ทำงานก็เลย กินไปก่อน กินไปกินมาก็เริ่มอิ่มนะ กินบ่หลายหรอกพี่น้อง กินแค่แบบรู้ว่าตัวเองอิ่ม ก็จะหยุดเนาะ ถ้ากินแบบแน่นๆนะมันอยู่ยากนะคะ เสียงยำแคบหมู มาตอนนี้ก็จะกล่าวคำอำลานะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะทุกคนนะคะสำหรับติดตาม บึ่ง บี เค Channel นะคะ บ๊ายบาย.